จะปล่อยไวรัสฆ่าคนทั้งโลก เพื่อหาเงินนะ ไม่โลภเลย
ในที่สุดเราก็ได้เห็นสองเจ้าพ่อแห่งไหมไทยอย่างวิทย์และปีเตอร์วูปะทะคารมในซีรีส์ทวิญ ร่างฉัน วิญญาณเธอกันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งชาย ชาตโยดมก็ได้เล่าถึงการส่งอารมณ์ระหว่างตัวละครกับเอก ธเนศว่า เจ้าตัวขนลุกในพลังการแสดงแบบสุดๆ จนเอ่ยปากเลยว่าตัวละครนี้ต้องเอก ธเนศเท่านั้น
พี่เอก ธเนศนี่คือแบบที่สุดแล้วอ่ะนี่คือนักแสดงคุณภาพจริงนักแสดงที่ใส่ใจกับการสร้างตัวละคร ตัวละครตัวนี้จะไม่พูดแบบนี้จะไม่ทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นควรที่จะขอขอขอปรับนิดนึงขอเปลี่ยนเพื่อให้ตัวละครตัวเนี้ยมัน มันยังคงความเป็น character ของเขา พี่เอกเป็นคนที่แบบพลังมวลพลังงานในการแสดงเนี่ยชัดมาก ทุกย่างก้าวของเขาคือมีความหมายและมันหนักแน่นมาก ทุกๆความเงียบสงบนิ่งมันคือความน่ากลัว คือแบบทุกทุกทุก วินาทีทุกอิริยาบถทุกคำพูดมันเป็นการ calculate เป็นคำนวณเอาไว้อย่างอย่างแม่นยำแล้วก็แบบสวยงามหมดเลย คือคนที่กระโจนเข้ากับตัวละครคือคนนี้จริงๆ
มารอดูกันค่ะว่าคืนนี้จะมีฉากที่เราได้เห็นพลังการแสดงของชายและเอกอีกหรือเปล่าในทวิญ ร่างฉัน วิญญาณเธอ ตอนจบคืนนี้เวลาสองทุ่มครึ่งดูทีวีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูออนไลน์ทางแอปพลิเคชันวันดีนะคะ